หาตกปลาช่อนข้างทางนะครับ ช่วงนี้ไม่มี หมายเลย ปลาก็ไม่มีเลยครับ เฮ้ย มันเห็นผมเหรอ กัดไม่โดนกัดใกล้ๆเลยครับไม้เดียวเลย กัดไม่โดนครับ ตกใจหมดเลย ไม่มีตัวได้ยังไงวะ ของเพิ่งลอกใหม่ตอนทำถนนเนี่ย โอ้กัดใกล้ๆเลยสะดุ้งหมดเลย ตกใจหมด มันน่าจะเห็นผมอะ กัดแล้วคายเลย โอ้กัดโคตรดังอะครับทุกคน ทุบหน้านี้เลยเนี่ย ตกใจหมดเลย